หรือว่าภาษาหนึ่งว่าแหล่รวย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ลูกค้าและก็ FC ทุกท่านนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะ วันนี้เรามีนัดเตรียมตัวที่จะส่งมอบนะคะรถเท่รถสวยคันนี้นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เป็นรุ่นนี้เลยค่ะฮิโน่เมกาตอนเดียวนะคะ เครื่อง JO 5D ค่ะ 175 4 สูบคอมเรลเทอร์โบนะคะ เดี๋ยวดูชุดแต่งของคันนี้กันบ้างนะคะ ก็มีราวไฟแต่ง 3 ชั้นนะคะ แล้วก็พวกขากระจกจอจานนะคะกระจกเล็กเต็มราวเนาะแก้มซี่กระจังกันชนค่ะ ปังตอนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นมือเปิดประตูกันสาดนะคะ มือโหนนะคะ ราคาจบเริ่มต้นของรุ่นนี้อยู่ที่ 820,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากรับแบบนี้ไปไว้ใช้งานก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษาค่ะ คันนี้ก็เล่มทะเบียนออกเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมโอนได้เลยเนาะเดี๋ยวมาดูรอบๆคันสเปคของคันนี้กันค่ะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ เล่นลายแถบกลางฝาข้างก็เป็นลายเพชรนะคะ ลูกค้าตัดแถบฝาข้างให้ด้วยนะคะ ความยาวของกระบะค่ะ3เมตร60เซนนะคะ ลูกค้ารวมฝาท้ายเสา 80 ระแนง 2 ไม้ค่ะ ฝาข้างความสูงอยู่ที่ 50 เซนค่ะ ติดเป็นฟิล์มสีดำค่ะ สวยเลยสีน้ำเงินแก้วตัวนี้นะคะ แต่งแบบนี้ก็สวยงามดูดีอีกแบบหนึ่งสไตล์หนึ่งเนาะถ้าใครสนใจแบบนี้ก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในคอนโซลกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นหัวเมก้าตอนเดียวนะคะ สีน้ำเงินแก้วนะคะ สวยเลยค่ะ สีตัวรถนะคะ เงาเงาวิ้งวิ้งเลยค่ะ สีในกล้องอาจจะไม่เงานะคะ แต่ว่าสีตัวรถนะคะ เงามากเลยค่ะ ลูกค้าสวยมากนะคะ มาดูภายในคอนโซลกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะ เก็บงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เบาะของตัวรถค่ะ ลูกค้าสั่งมาเป็นสีเหมือนตัวรถเนาะน้ำเงินแก้วขอบดำค่ะตะเข็บแดงนะคะ เป็นหัวตอนเดียวค่ะ ข้างหลังไม่มีที่นอนนะคะ ลูกค้าตามนี้เลยเป็นเครื่อง JO5D ค่ะ สวยเลยนะคะ ลูกค้าก็นำพวงมาลัยนะคะ รับขวัญรถนะคะ รอเลิกสวยๆขับ วิ่งหล่อๆไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สวยๆเลย เป็นยาง 825 ขอบ 16 ค่ะ กระทะมีคิ้วนะคะคันหน้าเพลาท้ายเป็น 6 น็อตค่ะ ลูกค้า พ่นแกนเป็นสีเหมือนตัวรถเลยค่ะ สีน้ำเงินนะคะ ติดครอบน็อตให้เป็นสีชมพูโครเมียมนะคะ ตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาดูเต็มๆข้างๆกันอีกรอบนึงนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ลูกค้าตัดลายนี้สวยเลย ดูข้างๆเต็มลำนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ ก็ฝากถึงลูกค้าแล้วก็ FC ด้วยค่ะ ถ้าสนใจรถดำสักคันหนึ่งค่ะอยากรับไปไว้ใช้งานก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษานะคะ ถ้าชอบผลงานของอู่เราก็อย่าลืมแวะจับจองรอรับกลับไปไว้ใช้งานกันได้นะคะการ์ตูนข้างหลังค่ะเป็นลูฟี่เต็มๆแบบนี้เลยค่ะ ใหญ่ๆตัวเดียวเลยนะคะ ตามนี้เลย ทรงฝาท้ายค่ะ เป็นลายนี้นะคะ ลายเพชรค่ะ ฝาท้ายเป็นทรงปากนกแก้วงับข้างหูช้างคู่นะคะ ดันท้ายใส่ให้เรียบร้อยค่ะ ติดแผ่นไฟส่องป้ายให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็ป้ายทะเบียนออกเรียบร้อยนะคะบังฝุ่นหลังเต็มพื้นเลยค่ะ สวยๆเลย ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ลูกค้ารอบๆคันนะคะ ดูฝั่งนี้ฝั่งการเดินท่อค่ะ เป็นท่อเอสเลดค่ะ ไทเทค่ะปลาย4 นิ้วนะคะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีให้ลูกค้านะคะ แหนบก็เสริมแล้วนะคะ พร้อมใช้งานนะคะแหนบหลังก็รวมกันกับตัวที่มากับญี่ปุ่นก็รวมกันอยู่ข้างละ7 ตัวนะคะ ของเหลวช่วงล่างก็ถ่ายเติมให้ใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นคัสซีนอกค่ะ ลูกค้าคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง J05D นะคะ สวยเลย ชุดแต่งประมาณนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะก็จะเดินทางไปอยู่ที่อำเภอสำโรงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาจับจองรถจากทางอู่ของเรานะคะ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีค่ะ มารับกลับไปใช้งานนะคะ ขอให้เดินทางกลับนะคะ โดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการการงานการเงินนะคะ เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดและหวังสิ่งไหนก็ขอให้ลูกค้าสมสำเร็จดังปรารถนาทุกอย่างนะคะ คลิปนี้เราเอารุ่นนี้มาให้ได้ชมกันค่ะเมก้าตอนเดียวค่ะลูกค้า เครื่องคู่ตัวมาเป็นเครื่อง J05D ค่ะ 175 เทอร์โบ common rail 4สูบนะคะก็เป็นคัสซีนอกค่ะสวยๆตามสั่งของลูกค้าเลยเนาะสีน้ำเงินแก้วแต่งประมาณนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากรับไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราก็จะเอารถสวยๆ มาฝากลูกค้าและก็ FC ให้ได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ